ถ้าวันนี้เธอกำลังรักใครสักคนหนึ่งมากๆ มากซะจนทำให้เธอลืมรักตัวเอง มากซะจนทำให้เธอเริ่มสูญเสียความเป็นตัวเองไปทีละนิด ขอให้เธอรู้ไว้นะว่า เธอไม่สามารถเป็นตัวเอกในเรื่องราวชีวิตของคนอื่นได้เลย ต่อให้เธอจะพยายามพิสูจน์คุณค่าของตัวเองมากแค่ไหน หรือต่อให้เธอทำทุกอย่างเพื่อให้เขาพึงพอใจในตัวเธอ เธอก็เป็นได้แค่ส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา ไม่ได้เป็นศูนย์กลางทั้งหมดของชีวิตของเขา อย่าอนุญาตให้ใคร มาทำให้เธอต้องลดคุณค่าของตัวเอง เพียงเพื่อจะขอเศษเสี้ยวความรักจากคนอื่น เธอมีคุณค่าในแบบของเธอเสมอนะ ขอให้เธอกลับมาฟังเสียงข้างในของตัวเองให้มากๆ เพราะเสียงภายในเหล่านั้น คือเสียงที่รักเธอมากที่สุด แล้วในวันใดที่เธอลืมรักตัวเอง หรือเริ่มที่จะสูญเสียความเป็นตัวเองลงไป ขอให้เธอจงกลับมา กลับบ้านที่ใจของตัวเองให้ได้ ขอให้เธอจงใช้ใจฟัง และเธอจะได้ยินเสียงภายในจากหัวใจของเธอที่ดังชัดเจนที่สุด และมันพร้อมที่จะบอกกับเธอเสมอว่า กลับมานะ บ้านหลังนี้เปิดรอเธออยู่เสมอ บ้านหลังนี้ที่มีชื่อว่าหัวใจของเธอ เพราะไม่ว่าจะดีหรือร้ายยังไง ไม่ว่าเธอจะเคยแตกสลายมามากแค่ไหน ขอให้เธอจงรู้ไว้ว่า ไม่มีใครบนโลกใบนี้ ที่สามารถรักเธอไปได้ดีกว่าการที่เธอกลับมารักตัวเอง ขอให้เธอเข้มแข็งและกลับมารักตัวเองให้ได้นะ